สวัสดีครับกระผมนายหมู่ใหญ่สุเมธเดชอรัญตำแหน่งผู้บังคับหมู่ปืนเล็กที่2เป็นหัวหน้าชุดปฏิบัติการที่1สังกัดกองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดตรังที่1วันนี้จะนำเสนอ มาตรา 16 มาตรา 16 กองอาสารักษาดินแดนมีหน้าที่ 1. บรรเทาภัยที่เกิดจากธรรมชาติและการกระทำของข้าศึก 2. ทำหน้าที่ตำรวจรักษาความสงบภายในท้องที่ร่วมกับพนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจ 3. รักษาที่สำคัญและการคมนาคม 4. ป้องกันจารกรรมสดับรับฟังและรายงานข่าว 5. ทำการให้ความสะดวกแก่ฝ่ายทหารตามที่ทหารต้องการและตัดทอนกำลังข้าศึก 6. เป็นกำลังสำรองส่วนหนึ่งที่พร้อมจะเพิ่มเติมและสนับสนุนกำลังทหารได้เมื่อจำเป็น